เสร็จแล้วค่ะขอไม่พูดเยอะเนาะดูไปด้วยกันนะคะ นะสักสองนาทีเนาะ ดูให้หน่อยนะคะนิดนิดนิดหน่อยเนาะถ้ามาอธิบายก็ไม่มีใครอยากดูเนาะ ไปชุดรวมไหมคะชุดรวมนะนี่อย่าลืมว่าชุดรวม ชุดรวมปังจัดจัดปังสุดๆทุกวันนะคะชุดรวม ได้ทุกอย่าง อันนี้ลาสไตล์ ชุดเดียวกัน นะคะเอาเอาชุดนี้มาไอเนี่ย นะคะอันนี้เด่นชุดรวมก็ต้องสามตัวเนาะ อันนี้ แยกเขาของลาวสตาร์อีกตั้งหนึ่ง วันนี้ก็โอเคเนาะ อันนี้ลาวทีวีมาอยู่นี่แล้วนะคะ เนื้อที่เขาปากกาใช้ปากกาแบบ หมึกน้อยอะนะคะ ได้ได้เนื้อที่นะ ลองดูนะคะจัดไป ตั้งแต่นิกกี้เอเลยแต่นิกกี้เอวันนี้วันนี้ไม่ได้เข้าชุดรวมเนาะแต่เข้าช่วงช่วงบ่ายเนาะ เข้าช่วงบ่ายจะเข้าช่วงบ่ายนะส่วนมากนะคะนิกกี้เดี๋ยวนี้จะเข้าช่วงบ่ายนะคะ ช่วงเช้าก็นั่นไปเถอะ ดูแล้วก็แคปไว้นะคะ ดูให้สักถึงสองนาทีหน่อยนะคะดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ อยากอยากมีความรู้สึกว่าเหมือนได้อะไรมาแบบที่เราเหมือนทำงานแบบ สำเร็จนะ แต่ยังไม่เคยสำเร็จนะคะงานแบบนี้ไม่เคยสำเร็จ มีคนเข้ามาดูก็ไม่เยอะนะคะแต่ก็โอเคก็ภูมิใจค่ะก็มีกำลังใจทำแต่ว่า อยากเห็นความผลสำเร็จของเรา ตอนนี้เริ่มท้อแล้วค่ะเริ่มท้อแล้วเริ่มเหนื่อยเริ่มท้อแล้ว แต่ก็ชอบนะแต่ก็อยากทำนะ แต่ไม่แน่ก็อาจจะไม่ลงนะต่อไปนะอาจจะไม่ลงคลิปนะคะ อาจจะเข้าไป ไอ้นั่นน่ะ จะทำแต่ไม่ลงอ่ะจะทำเองแล้วก็ไอ้นั่นเองแล้วก็ จะเข้าไปลุ้นนะคะ ก็ไม่แน่เดี๋ยวดูก่อน แรงเริ่มจะหมดละเหนื่อยมากละนะคะ ก็ขอบคุณคนที่ติดตามกันแล้วกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะน้องๆพี่ๆเพื่อนๆ ทั้งหลายนะคะจะเป็นป้าเป็นลุงอะไรก็ตามมาเนาะ ขอขอบคุณทุกท่านกันแล้วกันที่ติดตามนะคะ นะกำไรกำลังใจก็ล้นหลามนะคะ อืมบางครั้งมันก็เหนื่อยมันก็ท้อเนาะเพราะว่าเราทำ เหมือนไม่สำเร็จอะเหมือนแบบ เราพยายามเต็มที่แล้ว นะคะ ก็คงจะ ไม่รู้นะดูก่อน ถ้าขยันก็จะทำให้แบบ สนุกสนุกเนาะลุ้นกันสนุกสนุกไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะอันนี้คลิปนี้นานแล้วค่ะ ขอให้ท่านดูโฆษณาด้วยนะสักนิดหนึ่งดูดูซิว่าจะจะเกิดอะไรขึ้น ต่อไปนะคะ อนาคตข้างหน้าเนาะ โอเคนะคะ ตามนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ